ผิวคือฉ่ำสวยมากๆเลยค่ะ คุชชั่นของ fiit เขาทำถึงจริงๆ ให้งานผิวแบบจึ้งสุดๆ ตลับนี้คือเลิศมาก fiit True Skin Cushion SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกมีทั้งหมด
เขา
4 เฉดสีนะคะ เมย์เลือกเป็นเบอร์ 01 Milk Foam เป็นโทนผิวขาวอมชมพูคือเนื้อคุชชั่นเขาเนี่ยเนียนละเอียดมากๆเลยค่ะ เนื้อสัมผัสบางเบาสุดมาค่ะ เดี๋ยวมาลองกับผิวกันคือเฉดสีเนี่ยคือดีมากเลยค่ะทาแล้วผิวคือเนียนอย่างเป็นธรรมชาติแล้วเพื่อนๆดูค่ะ
ค่ะ
เขาปกปิดพวกริ้วรอยรอยคล้ำใต้ตาได้ดีมากเลยฝ้ากระรอยสิวปกปิดได้แบบแนบสนิทมากๆเลยค่ะ
พวก
ให้งานผิวแบบเป็นธรรมชาติแบบไม่โป๊ะทาแล้วหน้าดูไม่วอกไม่ลอยใช้แล้วเนี่ยผิวดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ
ใช่
ตัวเนี้ยเขามีสารบำรุงและสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ไม่ว่าจะไนอาซินาไมด์ green tea และผักเบี้ยใหญ่ และเขาช่วยปกป้องแสงแดด UVA UVB ด้วย SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกพร้อมปกป้องมลภาวะ คุชชั่นตัวนี้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์พาราเบน mineral oil เป็นคุชชั่นที่finish look งานผิวออกมาได้แบบจึ้งมากเลยค่ะ ผิวสวยฉ่ำเรียบเนียนแบบเป็นธรรมชาติ แถมควบคุมความมันระหว่างวันได้ดี ไม่มีหยาไม่มีเยิ้ม เป็นอีกหนึ่งคุชชั่นที่เมย์ love มากเลยค่ะ อยากผิวสวยแบบนี้ต้อง fiit คุชชั่นตลับนี้เลยนะคะ